วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูบ้านสไตล์ modern Japanese นะคะ ในทำเลใจกลางราชพฤกษ์บอกเลยว่าเดินทางสะดวก ตัวบ้านตอบโจทย์ผู้พักอาศัยทุก generation แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแต้มกำลังมาอยู่ที่โครงการอนาบูกิธนาฮาบิแทตราชพฤกษ์นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมโครงการที่เปิดใหม่ในย่านราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นยังไงนะคะ จะสวยและพื้นที่ส่วนกลางครบครันขนาดไหนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูกันค่ะ
ซึ่งตัวโครงการนะคะจะอยู่ที่ถนนโยธาธิการนะคะตำบลบางกร่างอำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีนี่เองค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะแต้มก็มาอยู่ที่หน้าบ้านแฝด2ชั้นอมาซิรินะคะ ที่นี่นะคะเขามีพื้นที่ใช้สอยนะคะถึง 170 ตารางเมตรนะคะ และที่ดินนะคะเริ่มต้น 37.12 ตารางวาเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขาเนี่ยมีด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 4 ห้องนอนเลยนะคะ เดี๋ยวแต้มจะพาชมด้านในค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในตัวบ้านกันแล้วนะคะ ภายในบ้านนะคะเขาเนี่ยออกแบบในลักษณะ modern Japanese style นะคะ ซึ่งมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ค่ะและสำหรับห้องนอน Master Bedroom นะคะ ก็คือกว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ สามารถวางที่นอนนะคะ เตียง 6 ฟุตได้สบายเลยค่ะ แถมยังมีพื้นที่เหลือใช้นะคะ ได้อีกเยอะเลยค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะเขาก็มีพื้นที่นะคะ ให้คุณได้ออกแบบนะคะ เป็นแบบ walk-in closet นะคะ ในห้องนอนใหญ่นะคะ ซึ่งมีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดเลยค่ะ ค่ะและนอกจากนั้นนะคะ โครงการนี้นะคะเขายังมีการรองรับนะคะ การติดตั้ง Home EV Charger นะคะสำหรับรถพลังงานไฟฟ้าอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับด้านล่างของ Clubhouse นะคะเขาก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะแบ่งเป็นแบบสระว่ายน้ำของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็สระของเด็กค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ตรงสระว่ายน้ำนะคะเขาก็ยังมีราวบันไดนะคะ ให้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ สามารถมาออกกำลังกายในน้ำได้อีกด้วยละค่ะ
และโซนนี้นะคะก็เป็น pool terrace นะคะสำหรับให้ท่านเจ้าของบ้านมาพักผ่อนได้ค่ะ
สำหรับด้านบนชั้น 2 ของ Clubhouse นะคะ เขาก็จะมีแบบแบ่งเป็นห้องฟิตเนสนะคะ แล้วก็ห้องโยคะด้วยกันค่ะ ส่วนหน้าทางเข้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ co-working space นะคะ ก็สามารถมานั่งทำงานนะคะ หรือว่าใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ มาประชุมได้เช่นกันค่ะ แล้วตรงนี้นะคะในส่วนของ Clubhouse ทั้งหมดนะคะ ทางโครงการนะคะ ก็ยังติดตั้งระบบเครื่องฟอกอากาศนะคะ ภายใน Clubhouse ทั้งหมดอีกด้วยล่ะค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ คือโครงการนี่แบบน่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาขอเข้าชมโครงการนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ เราจะมารีวิวและแนะนำอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมฝากติดตามชมด้วยนะคะ